ลูกชายสมบัติเมทะนีสุดกลั้นน้ำตาพ่อจากไปกระทันหันครอบครัวไม่ทันเตรียมใจ บรรยากาศณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเป็นไปด้วยความโศกเศร้าหลังนำร่างของพระเอกตลอดกาลอย่างสมบัติเมทะนีหรืออาแอดได้เสียชีวิตอย่างสงบโดยวัย แปดสิบห้า ปีมายังศาลาพ่วงจินดาเพื่อทำพิธีทางศาสนาในช่วงเย็น โดยก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการทางด้านอั๋น สิริคุปลูกชาย และบิณฑ์กับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับว่าตอนนี้ทางครอบครัวนั้นยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยครับสำหรับเรื่องที่คุณพ่อท่านยังห่วงหรือยังเป็นกังวล คือเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมาก่อนเพราะจริงๆก็จะมีแค่ฝั่งของคุณแม่ที่ท่านรู้สึกเป็นกังวล ส่วนทางท่านก็จะเป็นคนที่แบบสบายๆไม่ค่อยกังวลอะไรฉะนั้นเรื่องที่ท่านกังวลผมคิดว่าคือไม่มีครับ ถ้ามีก็อาจจะมีแค่เรื่องของลูกสาวคนเล็กน้องเอ๋ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ผู้สื่อข่าวได้ถามต่อว่าทางครอบครัวยังมีเรื่องสงสัยไหมกับการจากไปแบบกระทันหันของคุณพ่อ อั๋น สิริคุปนั้นบอกว่าไม่หรอกครับ เมื่อถามต่อว่าเหมือนตอนแรกเห็นว่าจะมีการนำร่างของคุณพ่อให้นิติเวช อั๋น สิริคุปนั้นบอกว่าก็ถ้าจะต้องมีขั้นตอนนั้นก็คงจะต้องเป็นขั้นตอนตามรูทีนตามกฎหมายหรือข้อปฏิบัติมากกว่าแต่ถ้าถามว่าเป็นแบบนี้คือทางญาติไม่ได้ติดใจอะไรครับ สรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือโรคชราใช่ไหม อั๋น สิริคุปกล่าวว่าน่าจะเป็นอาการที่เป็นโรคชรามากกว่าซึ่งเวลาที่มีคนถามว่าท่านเป็นอะไร และผมตอบไปว่าท่านหลับไปเฉยๆ ทุกคนก็บอกนะครับว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้ว ท่านจากไปช่วงเช้าใช่ไหม คือเข้าใจว่าประมาณนั้นครับคือตอนนั้นคุณแม่อยู่กับคุณพ่อส่วนลูกๆก็ไปออกกำลังกายกัน ทุกอย่างเป็นไปตามรูทีนเลยครับจากนั้นพอได้ข่าวทุกคนก็รีบกลับมา แต่ว่าตอนที่กลับมาทางโรงพยาบาลที่ช่วยปั๊มหัวใจแจ้งว่าไม่ทันแล้ว คือพูดง่ายๆก็คือเรากลับมาพูดคุยกันกับท่านไม่ทัน ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าคิดว่าท่านจากไปเร็วไหม อั๋น สิริคุปกล่าวเพียงสั้นๆว่าถ้าเป็นไปได้เนาะพร้อมกับร้องไห้ส่วนเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั้นเสริมขึ้นมาว่าอย่าพูดถึงเลยอายุ แปดสิบห้า นี่ก็โอเคแล้วเนาะคุณพ่อท่านมีบุญมากที่นอนหลับไปคือนิพพานไปเลยผมพูดแบบนี้ดีกว่าหายากมากที่เป็นแบบนี้ และที่ตัวผมเองได้สัมผัสกับคุณพ่อมาประมาณ ยี่สิบ ปีท่านเป็นคนที่ไม่เคยต่อว่าใคร ไม่เคยอะไรกับใครเลยทั้งนั้น ท่านมีแต่ทำให้คนรอบข้างท่านขำขันมีแต่เสียงหัวเราะ ท่านเป็นคนที่มีบุญมากมีบารมีมากครับทางด้านบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นั้นกล่าวต่อว่าสำหรับตัวผมเองสิ่งที่ทำได้ก็คือผมบอกกับตัวแม่ตู่ว่าแม่สบายใจได้นะครับ ทุกอย่างในงานพวกเราจะดูแลเอง แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผู้สื่อข่าวนั้นถามต่อว่าช่วงเย็นวันนี้จะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพ อั๋น สิริคุปต์นั้นกล่าวว่าใช่ครับ ย้อนกลับไปช่วงที่จัดงานวันเกิดให้ท่าน ตอนนั้นสุขภาพร่างกายของท่านเป็นอย่างไรบ้าง บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นั้นกล่าวว่าอยากจะต่อว่านิดนึงว่าพ่อแอ๊ดไม่ทำตามสัญญา พ่อบอกว่าจะอยู่กับพวกเราให้ครบหนึ่งร้อยปี แต่นี่พ่อแอ๊ดไม่ได้ทำตามสัญญาที่บอกไว้ แต่พ่อแอ๊ดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องแม่ แม่ตุ๊และน้องๆพวกเราคนบันเทิงจะช่วยดูแลกันอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุด พ่อแอ๊ดไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น ถามถึงสภาพจิตใจของคุณแม่หน่อยเป็นยังไงบ้าง อั๋น สิริคุปต์นั้นกล่าวว่าผมคิดว่าคุณแม่ก็คงคล้ายๆกัน ก็คือยังงงอยู่ ยังช็อกอยู่ ยังรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง และระหว่างนี้เราลูกๆหลานๆก็จะช่วยกันดูแล อั๋น สิริคุปต์ บิณฑ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์กล่าวเปิดใจ